สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปวิชาประวัติศาสตร์ในระดับชั้นป.5 วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องรายได้ของแผ่นดินสมัยอยุธยากับคุณครูตวงทองหรือว่าครูมิลค์นั่นเองค่ะ สำหรับหน่วยงานนะคะที่รับผิดชอบการเก็บรายได้และทำการค้าขายกับต่างชาติคือหน่วยงานอะไรคะนักเรียน หน่วยงาน เก่งมากเลยค่ะ กรมพระคลังสินค้านั่นเองนะคะกรมพระคลังสินค้าเป็นหนึ่งนะคะในจตุสดมทั้ง4อย่างนั่นก็คือกรมเวียงกรมวังกรมพระคลังและก็กรมนานะคะนักเรียนอย่าลืมนะ และสำหรับเงินตราในสมัยอยุธยานะคะได้มีการนำมาใช้2ประเภทด้วยกันนะคะประเภทแรกก็คือเบี้ย นะคะทำมาจากเปลือกหอยค่ะนักเรียนเปลือกหอยที่อยู่ตามทะเลนั่นแหละค่ะนะถูกนำมาใช้นะคะเป็นเงินปลีกย่อยซื้อขายกันระหว่างชาวบ้านนะคะ ส่วนเงินพดด้วงนะคะจะเป็นเงินที่ทำจากโลหะเป็นเงินที่ใช้แลกเปลี่ยนเป็นวงกว้างในระบบเศรษฐกิจนะคะใช้กันระหว่างประเทศกันเลยทีเดียวค่ะ สำหรับรายได้จากราษฎรนะคะตรงนี้เนี่ยกรมพระคลังสินค้านะคะจะเป็นผู้เก็บเงินนะคะจากราษฎรทั้ง4ประเภทด้วยกันนะคะได้แก่ 1. จังกอบ 2. อากร 3. ส่วย และ 4. ฤชาค่ะ สำหรับจังกอบนะคะก็คือค่าผ่านด่านนะคะซึ่งในสมัยก่อนจะเรียกว่าขนอนที่เก็บนะคะตามขนาดพาหนะบรรทุกสินค้าโดยจะมี2ประเภทด้วยกันนะคะได้แก่ แบบ10ชัก1นะคะหรือ10หยิบ1ซึ่งแบบนี้นะคะจะเป็นการเก็บจังกอบจากเรือสินค้าขนาดเล็กโดยแบ่งเป็น10ส่วนแล้วเก็บภาษีเพียง1ส่วนนะคะ และสำหรับแบบที่2ก็คือ ภาษีปากเรือนะคะภาษีปากเรือจะเก็บจากเรือสินค้าขนาดใหญ่โดยจะวัด ความกว้างนะคะของเรือนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็คืออากร อากรคือผลประโยชน์ที่ราษฎรหามาได้ค่ะเช่นอะไรบ้าง เช่นอากรค่านานะคะซึ่งจะเก็บนะคะจากผู้ที่ทำอาชีพ ทำนานะคะแล้วก็เก็บเข้าฉางหลวงนะคะเรียกว่าหางข้าวหรือว่าภาษีหางข้าวก็ได้ค่ะ หรือจะเป็นอากรสวนนะคะซึ่งเก็บจากผู้ที่ทำอาชีพทำสวนนะคะ และอีกอันหนึ่งก็คืออากรบ่อนเบี้ยนะคะซึ่งเก็บจากการเปิดสถานที่เล่นการพนันต่างๆนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็คือส่วยค่ะนักเรียน ส่วยนะคะก็คือเงินหรือว่าสิ่งของนะคะที่ส่งให้แผ่นดินแทนการเกณฑ์แรงงานนั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือฤชา ฤชานะคะคือค่าธรรมเนียมค่ะที่เราเสียนะคะเพื่อรับบริการจากรัฐนั่นเอง ต่อมานะคะจะเป็นรายได้นะคะที่เป็นของพระคลังสินค้านะคะซึ่งได้มาจาก3แหล่งด้วยกันนั่นก็คือ 1. ภาษีนะคะก็คือเก็บภาษีสินค้าที่เข้ามาค้าขายในอยุธยาอย่างเช่นจังกอบเป็นต้นนะคะ 2. ก็คือการผูกขาดสินค้านะคะกรมพระคลังสินค้าจะมีหน้าที่ในการผูกขาดสินค้าบางอย่างนะคะที่ต้องค้าขายกับพระคลังสินค้าเท่านั้น เช่นสินค้าต้องห้ามต่างๆที่มีราคาแพงนะคะหรือมีผลต่อความมั่นคงของชาติ เช่นรังนกนะคะหรืออาวุธปืนต่างๆค่ะ และการค้าขายนะคะก็คือกรมพระคลังสินค้าจะทำหน้าที่เป็นผู้ส่งสำเภานะคะไปค้าขายกับต่างประเทศแล้วก็นำสินค้าจากต่างประเทศกลับมาขายในแผ่นดินนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นรายได้จากเมืองประเทศราชนะคะคำว่าเมืองประเทศราชจะหมายถึงเมืองนะคะที่อยู่ภายใต้การปกครองของเมืองหลวงเป็นเมืองที่อยู่ห่างไกลแล้วก็เป็นเจ้าเมืองของเมืองนั้นปกครองตนเองนะคะซึ่งรายได้นะคะจะได้มาจาก เครื่องราชบรรณาการนะคะซึ่งเป็นสิ่งนะคะที่เจ้าเมืองนั้นเนี่ยจะต้องนำมาถวายแก่กษัตริย์นะคะของเมืองหลวงเพื่อแสดงความจงรักภักดีนะคะจะเป็นของมีค่าหรือของหายากก็ได้ค่ะ และทรัพย์สินจากศึกสงครามนะคะเมื่อเรานะคะไปรบชนะเมืองต่างๆนะคะเมืองหลวงจะมีการยึดทรัพย์นะคะของเมืองประเทศราชมาเป็นของเราค่ะก็ถือว่าเป็นรายได้จากเมืองประเทศราชนั่นเองค่ะ เอาละค่ะมาถึงกิจกรรมย้อนเวลาหาคำตอบเรื่องรายได้สมัยอยุธยา คำชี้แจงนะคะให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้อง ข้อที่ 1 หน่วยงานสำคัญที่ทำหน้าที่เก็บภาษีและหารายได้คือหน่วยงานใดกไก่กรมพาณิชย์ขอไข่กรมวังคอควายกองสำเภาหลวงและงองูกรมพระคลังสินค้าค่ะนักเรียนตอบอะไรดีคะ อ้าวยอดเยี่ยมมากเลยค่ะตอบ กรมพระคลังสินค้านะคะ ตอบกันถูกหรือเปล่านะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ากรมพระคลังสินค้านะคะ เป็นหนึ่งในหน่วยงานจตุสดมที่ทำหน้าที่สำคัญในเรื่องของการเก็บภาษีหารายได้ และก็เป็นหน่วยงานนะคะที่ส่งเรือสำเภาไปค้าขายกับต่างประเทศด้วยค่ะ ต่อมาข้อ 2 ค่ะ จะกอบหรือจังกอบหมายถึงอะไร กอไก่ผลประโยชน์ที่ราษฎรหามา ขอไข่ ภาษีผ่านด่าน คอควาย ค่าธรรมเนียมเมื่อติดต่อราชการ และงองู ค่าปรับแทนการเข้าเวร ตอบอะไรกันดีคะนักเรียน ตอบอะไร ไปดูเฉลยกันค่ะ ตอบภาษีผ่านด่านนะคะ ตอบกันถูกหรือเปล่านะ อย่าลืมนะคะว่าจะกอบนะคะ เป็นภาษีผ่านด่านนะคะ มี2ประเภทก็คือแบบ 10 ชัก 1 นะคะ แล้วก็แบบภาษีปากเรือนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ ข้อใดคือภาษีที่เก็บจากประชาชนที่มีรายได้ กอไก่ อากร ขอไข่ จะกอบ คอควาย สวย และงองู หรือชา ตอบอะไรดีคะนักเรียน ไปดูเฉลยกันดีกว่าค่ะ ตอบ อากรนะคะ นะ อย่างที่คุณครูยกตัวอย่างไปแล้วนะคะ เช่น อากรนา อากรสวน หรือว่าอากรบ่อนเบี้ย สิ่งเหล่านี้นะคะ เก็บมาจากภาษีของรายได้ที่ประชาชนได้รับนะคะ ข้อ 4 ค่ะ ข้อใดคือเงินตราที่ใช้กันเป็นวงกว้างในระบบเศรษฐกิจสมัยอยุธยา กอไก่ เบี้ย ขอไข่ เงินบาท คอควาย เงินตำลึง และงองู เงินพดด้วง ตอบอะไรกันดี เก่งมากเลยค่ะนักเรียน ตอบเงินพดด้วงนะคะ ย้ำอีกทีนึงนะ เงินพดด้วงจะทำจากโลหะนะคะ ใช้แลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างประเทศนะคะ ส่วนเบี้ยนะคะที่ทำมาจากเปลือกหอยจะเป็นเงินปลีกย่อยใช้กันใน ของชาวบ้านนั่นเองนะคะ ข้อที่ 5 นะคะ ข้อใดคือรายได้จากเมืองประเทศราชที่นำมาถวายเพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อเมืองหลวง กอไก่ภาษี ขอไข่เครื่องราชบรรณาการ คอควายเงินพดด้วง และงองูสมบัติ ตอบอะไรกันดี มาดูเฉลยกันค่ะ ใครตอบถูกบ้างคะต้องตอบขอไข่นะคะ เครื่องราชบรรณาการนะคะ จะเป็นสิ่งของมีค่านะคะ ที่เมืองพระเทพราชต้องนำมาถวายนั่นเองค่ะ เป็นไงกันบ้างคะนักเรียนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องรายได้ในสมัยอยุธยา คุณครูก็หวังว่านักเรียนนะคะ จะกลับไปทบทวนความรู้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ